เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
คุณดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์ ผู้บริหารบริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัส จำกัด เข้ารับรางวัล CEO Thailand Awards สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในโครงการยกย่องและสรรสร้างผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบตัวอย่าง ขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศจัดงานมอบรางวัลด้านการบริหารธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ดีเด่นเพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ และเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จกับรางวัล CEO Thailand Awards สองพันยี่สิบสาม ผู้บริหารแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบสอง ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลในสาขาผู้บริหารธุรกิจ ด้านส่งเสริมและพัฒนาบริหารธุรกิจภาคเอกชน คือคุณดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์ บริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัส จำกัด
ครับผมผม นายดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์นะครับซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับป้ายสื่อสิ่งพิมพ์ครบวงจรครับ เรามีเก้าสาขาทั่วภาคตะวันออกครับแล้วก็มีบริษัทอยู่ในสื่อออนไลน์อีกสามบริษัทครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่วันนี้ได้เข้ามารับรางวัลนะครับ ซึ่ง มันเป็นหายเหนื่อยครับที่เราทำมาเป็นรางวัลแรกเลยครับครับผมเราทำมากว่ายี่สิบปีเนี่ยเราซึ่งเราก็ทุ่มเทมาแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้เลยครับครับผมคือเราทำธุรกิจ ที่รวดเร็วครับ ทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึก พอใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็บอกต่อครับผมส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีให้ลูกค้าบอกต่อครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดครับผมจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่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 ทำการเปลี่ยนถ่ายหรือว่านำตัวเราเองอ่ะเข้าไปอยู่ในออนไลน์เนี่ยรับรองมีผลกระทบแน่นอนครับซึ่งต่อไปงานพวกป้ายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกดิจิตอลทั้งหมดแล้วครับไม่ปรับตัวเองเราก็จะไม่อยู่อยู่รอดรอดได้ ส่วนใหญ่เราจะทำการตลาดในออนไลน์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ซึ่งซึ่งต่างกับยุคปัจจุยุคยุคในอดีตที่เราจะ ไปไปโฆษณาภาคพื้นดินแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะทำธุรกิจหรือสื่อในทางของบริษัทเราไปทางออนไลน์จะมากกว่า ยากพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องศึกษานะครับเพราะฉะนั้นทำไปก่อนครับแล้วสุดท้ายเราศึกษาแล้วเนี่ยเดี๋ยวความรู้มาเองถ้าเราทำธุรกิจแบบภาคพื้นดินเนี่ยคนก็จะรู้จักเราแค่ประมาณอยู่ในจังหวัดเราหรือในภูมิภาคเราแต่ถ้าเราทำออนไลน์เนี่ยคนรู้จักเราทั่วประเทศครับผมถูกต้องครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าใครประกอบธุรกิจเนี่ยขอให้พาตัวเองอ่ะเข้าไปสู่ออนไลน์ไว้ บริษัทผมชื่อบริษัทมีสินกราฟิกพัฒน์นะครับซึ่งมีเก้าสาขาอยู่ทั่วภาคตะวันออกและมีบริษัทอยู่ในออนไลน์อยู่สามบริษัทนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนและสนับสนุนบริษัทเราด้วยนะครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว